ตอนนี้ก็อยู่ที่วัดมิ่งเมืองที่อำเภอเมืองเชียงรายครับ เรากำลังที่จะขึ้นไปยัง บริเวณชั้น2ก็คือข้างบนนี้นะครับ ชั้น2เนี่ยเป็นที่ประดิษฐานของพระพุทธรูปนะครับ หลายปางหลายองค์นะครับล้วนแล้วแต่สำคัญสำคัญทั้งนั้นเลยนะครับผม ก็เหมือนข้างหลังเรานี่ก็คือนี่ครับ ข้างหลังเรานี่ก็คือพระอุปคุตครับผม เดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบน เพื่อจะพาเพื่อนๆไปชมบรรยากาศด้านบน แล้วก็ชมเมืองเชียงรายตรงสี่แยกถนนไตรรัตน์เนี่ยครับ เดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนกันนะครับผม อันนี้ก็คือพระอุปคุตครับ อันนี้ครับ อันนี้ก็จะเป็นสี่แยกไฟแดงถนนบรรพการนะครับ เป็นแยกไฟแดงนะครับผม เราจะขึ้นไปด้านบนนะครับ ด้านบนโน่นนะครับผม ไปครับ เราเคยทำคลิปเกี่ยวกับวัดมิ่งเมืองนี้ก็หลายคลิปแล้วนะครับ ส่วนมากจะมาตอนเย็นๆนะครับ เพราะว่าตอนกลางวันเนี่ยด้านบนจะแดดจ้ามากเลยนะครับ ขึ้นด้านไหนก็ได้นะครับ มีทางขึ้น2ด้านนะครับ ด้านนี้ก็ได้ ด้านโน้นก็ได้ นะครับ ขึ้นได้2ด้านนะครับ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศด้านบนนะครับ ด้านบนก็จะมี พระพุทธรูปหลวงพ่อองค์ดำนะครับ นี่นะครับ หลวงพ่อองค์ดำ ฝั่งนี้เราจะสามารถมองเห็นวิหารหลังนี้นะครับ นี่ครับ หลังนี้ วิหารหลังนี้ก็ด้านในของวิหารก็จะมีเป็นรูปภาพ เป็นรูปวาดของพญาเมงรายมหาราชนะครับผม แล้วก็มี ภาพวาดของ บุคคลสำคัญนะครับ ตั้งแต่สมัยโน้นนะครับ สมัยของพญามังรายมหาราชหลายท่านเลยนะครับผม ด้านในก็สวยนะครับถ้าสวยด้านใน นี่ครับ นี่เป็นบริเวณวัดด้านล่างนะครับ เราอยู่ด้านบนนะครับ อันนี้ก็จะเป็น เดี๋ยวก่อนนะครับขอขึ้นไปอ่าน ด้านบนก่อนนะครับ พระพุทธเมตตาเชียงรายสถิตนะครับ จำลอง จากองค์จริงเมืองพุทธคยาประเทศอินเดีย นี่นะครับ เวนด้านบนก็มีเป็น ภาพวาดครับ ข้างบนนี้นะครับ ทางวัดมิ่งเมืองเองเขาจะจัดเป็น อะไรนะ สวดมนต์ข้ามปีครับประมาณวันที่31นะครับผม จะเป็นบริเวณจัดสวดมนต์ข้ามปีข้างบนนี้เลยนะครับ จัดทุกปีครับ เดี๋ยวเรามาชมฝั่งนี้ข้างบนของ ถนนเส้นนี้นะครับเรามาชมนะครับผม นี่แหละครับบริเวณนี้ก็คือสี่แยกไฟแดงถนนบรรพการนะครับ ตรงไปเป็นถนนบรรพการนะครับแยกซ้ายมานี่เป็นถนนไตรรัตน์นะครับผม ฝั่งโน้น ก็ถนนก็จะไปยังโรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์นะครับ ติดไฟแดงก็คือ โรงแรมฮอปอินนะครับมีแว่นท็อปเจริญนะครับ ถนนเส้นนั้นนะครับที่ตรงไปเลยก็คือจะไปประมาณสัก500 เมตรก็จะไปเจอหอนาฬิกาเฉลิมพระเกียรติเชียงรายนะครับหอนาฬิกาที่เขา เปิดไฟ ที่สามารถที่จะเปลี่ยนสีได้ตอนกลางคืนนะครับสวยๆสีทองกันนะครับเนาะ ฝั่งนี้ก็คือโรงแรมแสนโฮเทลครับติดโรงแรมแสนโฮเทลก็จะเป็นโรงเรียนสามัคคีวิทยาคมครับ นะครับผม ไฟแดง นี่เป็นบรรยากาศเลยครับ บรรยากาศ เวลาประมาณสักบ่ายสองกว่าๆครับผม เดี๋ยวเราไปลงฝั่งโน้นครับ เราขึ้นทางนี้ละเดี๋ยวเราไปลงทางโน้นนะครับ ครับก็ประมาณนี้นะครับผมประมาณนี้นะ ถ้าใครมาที่จังหวัดเชียงรายนะครับ ก็แนะนำนะครับ ให้ขึ้นมาด้านบนของวัดมิ่งเมืองนะครับ จะมี พระพุทธรูปนะครับประดิษฐานอยู่ประมาณ2องค์นะครับ ให้เราได้กราบสักการะนะครับผมแล้วก็ด้านล่างจะมีอยู่องค์หนึ่งก็คือพระอุปคุตนะครับ อันนี้ก็จะเป็น นี่ครับ บ่อน้ำช้างมูกนะครับ เราเคยทำคลิปมาครั้งหนึ่งแล้วนะครับ ก็ไปดูอีกก็จะเสียหายอะไรนะครับ ก็ไปดูอีกครับ เป็นบ่อน้ำโบราณนะครับ ที่มีมาตั้งแต่สมัยของ พญาเม็งรายมหาราชตอนสร้างเมืองเชียงรายนะครับผมวัดนี้เป็นวัดเก่าแก่ของจังหวัดเชียงรายเลยนะ น่าจะเป็นวัดที่มีอายุเท่ากับ ตัวจังหวัดเชียงรายนะครับ นี่เป็นบริเวณวัดครับ ขึ้นไปอีกไหมข้างบน ขึ้นไปอีกไหมเพราะว่าเราก็เคยทำคลิปครั้งหนึ่งแล้วนะครับ ข้างบนนู่นนะ ไปอีกก็ไม่เป็นไรครับ
ผมก็เต็มๆนะครับผมก็เต็มๆนั่นแหละ
ต้องกินด้วยมือนะกันหรอ
ถ้ามันเตะนะ
เตะก็ไว้
ถ้ามันเตะอย่างพวกลุงว่านี่ผมนี่เต็มๆเลยนะ ซื้อดีเอสได้เหรอ เจ๊ดิว่าเจ๊เนี่ยเหรอ ถามว่าเจ๊อะผมเมื่อน่ะ
บรรยากาศเงียบดีมากเลยครับ มีผมคนเดียว เงียบมากครับผม สวยงามมากครับ สวยมากๆเลย ฝั่งนี้ก็จะเป็นรูปวาดนะครับ รูปวาดของ พญามังรายมหาราชก็คือ ท่านนี้นะครับ องค์นี้นะครับผม องค์นี้นะครับ พญามังรายมหาราชนะครับ ผู้สถาปนาอาณาจักรล้านนา นะครับ แล้วก็ ทางฝั่งนี้นะครับก็จะเป็น พระนาง อ้วมิ่งจอมเมืองนะครับ เทพคำขายเป็นพระราชมารดาของพญามังราย นี่ครับ นี่เป็นภาพวาดคู่นะครับ พระเจ้า ลาวแมง พระนางอ้วมิ่งจอมเมืองอ๋อพระราชบิดากับพระราชมารดาของพระเจ้ามังรายมหาราชนะครับ สองท่านนี้นะครับ มีรูปวาดรูปเล็กด้วย ตรงนี้นะครับ ท่านนี้ก็จะเป็น พระมหาเทวีอ้ว มิ่งเมียงชัย พระมเหสีในพญามังรายมหาราชครับ อันนี้ก็ใช่ อันนี้พระนางอุสาปยโคราชเทวีตะละแม่สีพระเทวี ของพญามังราย อ๋อคนนี้นะครับ พระตะละแม่สีนี่เองนะคนนี้นะครับท่านนี้เป็น ท่านที่บูรณะวัดมิ่งเมืองนะครับท่านนี้นะครับ ครับผมก็ประมาณนี้นะครับ วัดมิ่งเมืองเชียงรายความเป็นจริงแล้วก็เคยทำคลิปมา หลายครั้งหลายคราแล้วนะครับวัดมิ่งเมืองแต่ว่ามาที่ไรก็ยังสวยเหมือนเดิมนะครับมา สวยเหมือนเดิมดู ตื่นตาตื่นใจเหมือนเดิมนะครับด้านบน สวย สวยมาก ประมาณนี้นะครับ วัดมิ่งเมืองจังหวัดเชียงรายครับ เดี๋ยวแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนครับผม ขอบคุณนะครับ
เกินมานะไม่จะเกินวางมานะวะลง วางขาแล้วกูชอบเขาเลย เกินวางมาเลย นี่จะดึงเลยสิเอาละดีเลย
กำลังปรับปรุง การปรับปรุงก่อสร้าง โรงเรียนกำลังที่จะเลิกครับ เด็กก็ รถก็มารอรับนักเรียนครับเลิกโรงเรียน เพราะว่าเด็กโรงเรียนสามัคคีวิทยาคมก็จะเดินมาขึ้นรถตรงนี้นะครับ ฝั่งนู้นก็จะเป็นโรงแรม ผ้า โรงแรมชื่อผ้า โอเคนะครับ ขอบคุณครับ